สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตั้งนะโมบุญเลย
พลายจอกานะคะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เรามา ทำพิธีนะคะขึ้นบ้านของพลายจอกานำโชคโชคทวีนะคะ วันนี้นะคะ
นั่นแหละ
ได้ฤกษ์ตอนเก้าโมงนะคะ วันนี้ก็คุณตาตุ๋ยนะคะ แล้วก็คุณปูรุ่นนะคะค่ะท่านได้มาทำพิธีให้เนาะนะคะ
ที่โลกที่ไพ่
วันนี้ก็มีญาติพี่น้องมาร่วมพิธีกันเยอะเลยนะคะแล้วก็จะมีช้างพลายห้าเชือกมาด้วยนะคะ พลายแสงจันทร์ออมทองขวัญเงินนะคะแล้วก็
แล้วหัวหน้าปาจูได้จะมุมมอง
ดาวทองนะคะพี่ใบทองนะคะ
เฮ้ยขันทับพรม
วันนี้เป็นรถพ่วงสองคันเนาะนะคะ
ตั้งนะโมบุญไหนตั้งตั้งจบ
วันนี้พ่วงกันมาเนาะ
เออ
เพราะว่าควานไม่ครบนะคะ
กันตั้งบ่บืนมองจีกัวบ่ดอกจี
ตอนนี้เขาทำพิธีนะคะทำพิธีเนาะนะคะ
เออ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะเห็นหำพระวัตหันน้อยๆแม่นบ่
โอ้ยอันนี้แม่นมุมมองเนี่ยลอกให้แล้วเสียให้เลยเอาได้เออ
อืมนะคะ ส่วนคนเฒ่าคนแก่ก็จะอยู่ทางนี้นะคะ ที่แบบเดินเดินไม่ค่อยไหวเนาะนะคะ มาร่วมพิธีนะคะ อันนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าคุณพ่อกับคุณแม่
ไม่ได้พาจูเนี่ยจะมึงหัวเนี่ย
นี่นะคะอันนี้ก็เป็นบ้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะนะคะ อันนี้ก็พายจอกานะคะ พี่โชคทวีนะคะ โชคทวีนี้จะอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็นำโชคนะคะจะอยู่
จูแน่มานี่นี่เจ้า
เชือกท้ายนะคะ
แม่นข้าคนทุกคนเจ้ามาเลย
ค่ะก็ อ่าอนาคตก็อาจจะ ทำกันศาสตร์ด้วยเนาะนะคะ เวลาฝนตกแล้วก็แดดส่องนะคะ อาจจะเป็นทำกันศาสตร์ด้วยเนาะนะคะ
คนคนโลกดีเด้กี่โลกกี่ไพ่น้ำบ่
บ่มีกิโลกีไฟบ่มีคนอ่าตีผัวตีเมียก็บ่มีเมียตีผัวก็บ่มีมีแต่คนมีศีลมีธรรมเจ้าค่ะ
กันคนที่มาอยู่นี่มาทำมาพูดอยู่นี่มีแต่คนใจดีได้
คนสะอาดคนบริสุทธิ์คนศีลห้าศีลแปดทั้งหมดมาจากเมืองฟ้าเทวดาพุ่นแหละ
อ๋อ อันนี้ว่าตาพรหม
นี่แหละตาพรหม
ตาเทือง
ตาบุญเฮืองตาพรหมนี่แหละนี่ตัวเล่าแท้เนี่ยตัวแท้
อันนี้แม่นแม่นองค์เพิ่นแท้บ่นี่
ตัวจริงเลยนี่ตัวจริงเลย
แม่นมาหลอกคือเก่าแล้วบ
อ๋อเราบ่ฮู้หลอกหรอกเราคนมีศีลมีธรรม
่ เอาถ้าตาพรหมนี่ตั้งนะโมสามจบได้นี่ข่อยให้นั่งอยู่เฮียนเลย
เอ๊ะ
เออ
ตา ธุเด้อเทวดาเอ้ยตั้งหลักไรเด้อพระเนสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออนี่จังแม่นตาพรหมแท้
เอบอ
เออ
ตะพรมแท้
เส้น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 นั่งเส้นนั่งเส้นนั่งเออ
นั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญนั่งเชิญนั่งครับ
อ่า
เส้นกันแม่นตาพรหมแท้จังสี่รับรับได้อยู่
เนาะอ่า
อ๋อเชิญเชิญเชิญครับโอ
อ้้าวไหนล่ะเอากระตุกเส
ตามแท้
ของแท้ของแท้
นอปูนึงนะ กระตุกอันนั้นปูนึงเทโล
เรียกว่าของแท้ นะกระตกกระ
ไอ้ผู้ใดหาตุได้แน่เทพบุตรทั้งฟ้าเทวดาทั้งสีธรณียกมือนมัสการซอยสู้ ในแน่ฤกษ์งามยามดีบุญสร้างดุงอาเจียงยุคสมัยเทวดาทุกองค์ทุกรูปทุกนามทุโมทนาสาธุยินดีปรีดา กับผู้ขาด้วยเด้อ ในแน่แง่เจียงสมุนรุง พูดแล้วจะแง่จะแง่เปล่าบืนมาซออย่าบิดอย่าบิดตะก้ออย่าบิดทุกบิดงาเด้อเจียงอาเจียงกันเด้อ เอออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคนพระให้รักษาเทวดาให้คุ้มครองพี่น้องให้ทำหาเทวดาให้คิดถึงปลอดจากโรคโควิดปลอดจากบ่วงอุบาทพยามารปลอดจากตระกูลภัพสิบแปดชั้นน้ำขอเทวดาจงประทานพรให้ผู้ขาประกอบพิธีสาธุสัจเป็นสุขกายสุขใจตลอดไปชั่วฟ้านิรันดร์เด้อ สาธุสาธุสาธุปริตวานังเมตังสเมตตาปทันตา อาเวจิตังสุตาปริตังอันนี้นี่นะปทันตัวสาธุกังสาธุสัพเพกาเรจารุเปเทวิตารตาเต
ไปเปียนี่เนาะใส่วงเรา
จักกะเลเทวิมาเน เอเประเตจักาเมตารุวนาคาเนเกหาวัตุมิเทเต อุมาจยันตุเทวาชรตระวิสเมยกคันตปนาคาเอาตุกปนัง เตตันตุตันตะเตยังมุนิวารวาจนังสาธาโวเมสุนัน สาธุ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 อนุโมทามิเงินละร้อยล้านเงินบาทคุณกันเอ้ยสมศักดิ์เออ เลิศเลิศตักกันเนาะ เลิศตักสาธุ
เออถึงเก็บสุบัตินั้นเราเลยฮะ เลิกรักเลยฮะ
นะโม ตัสสะ
ค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็มีช้างนะคะได้มาร่วมงานนะคะอ่าหลายเชือกเลยนะคะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็จะเป็นอ่าแสงจันทร์นะคะ น้องแสงจันทร์นะคะ แสงจันทร์ตัวเล็กนะคะ <laughs> เห็นเพื่อนเยอะของกินเยอะเหรอคะ ก็เลยไม่กินใช่ไหมคะอ่านะคะ อ๋อ แดดร้อนแดดร้อน อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นน้องออมทองนะคะ ขวัญเงินนะคะ แล้วก็พี่ใบทองนะคะ ดาวทองนะคะ วันนี้เป็นรถพ่วงมานะคะแม่ๆนะคะ วันนี้เป็นรถพ่วงมานะคะอ่าควานเอกพ่วงขวัญเงินมานะคะ ส่วนพี่ใบทองพ่วงดาวทองมานะคะ แล้วก็จะมีสีดอ อันนั้นสีดอชื่ออะไรคะ สีดอวันดี สีดอวันดีทางนู้นนะคะอุ้ยสีดอวันดีทางนู้นนะคะ ทางนู้นนะคะ <laughs> รถอ้อยบังรถอ้อยบังนะคะ <laughs> อ่านะคะ วันนี้ได้มาร่วมพิธีขึ้นบ้านนะคะของอ่า จอกานำโชคโชคทวีนะคะ อืมเป็นงานแรกของแสงจันทร์ใช่ไหมคะ <laughs> นี่นะคะ อะไรแสงจันทร์อะไรครับ นี่นะคะ อันนี้ก็พี่พายจอกานะคะ อันนี้พลายนำโชคอ่าพลายโชคทวีนี่สลับกันแล้วสลับกันแล้วอ่านะคะ ด้านนู้นก็พี่พลายนำโชคนะคะอ่าอยู่กันก็อาจจะแบบงวงถึงกันหน่อยนะคะโอ้โหขอกินขอกินเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ควานเขาเอาให้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ควานเอาให้นี่ แอบร้องเบาๆนะคะร้องเบาๆร้องดังๆก็ได้ให้เขาได้ยินเดี๋ยวให้เขาเอาอ้อยมาให้ค่ะร้องดังๆก็ได้ค่ะ <laughs> นี่นะคะก็ งวงถึงกันหน่อยนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังโชคดีนะคะน้องได้บ้านนะคะบ้านสำเร็จแล้วนะคะค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะค่ะที่ได้เมตตาครอบครัวของพายจอกานะคะค่ะได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านนะคะให้กับพลายจอกาสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเนาะนะคะค่ะน้องได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะค่ะก็ไม่ต้องตากแดดตากฝนอีกต่อไปเนาะนะคะก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะค่ะฝากพลายจอกาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ <laughs>
การเปลี่ยนการแจ้งเจอก่อนเจอเจ้า มาตาติ
มันมืดตัวนี้จะไปประ
ไปตัดทำไปเอาฮักแซงละไก่ฮักแซงเลยมัน
จะมากันเลย ห่วงยังกวางให้ได้ห่วงอยู่สวัสดี ย่อเงินทั่วขึ้นได้เป็นเงินล้านย่อประสาทขึ้นได้เป็นย่อพระจอมสูง เงินน้องทำเป็นรถแถวลกหมดขึ้นแล้วอยู่สวัสดี ย่อเสาหนึ่งขึ้น
แน่กลัวแน่
คุณลูกค้าลูกค้าพักเป็นคุณแข้งกำแพงบางนาคุณจะมีแข้งเบี้ยนคุณจะมีไป
อ้าวของหนูไม่ใช่นมหนู
ไปโรยโยทูทั้งกวนตาย
อย่าอย่าแกไม่ตี
เยี่ยมนี้
ไปไปไป เย้ มานี่มานี่มานี่แม่พาไปมานี่ มา
เอออาจารย์
อาสาธุสาธุสิทธิสิทธิจมังคลานาคีสวัสดียาวหยดหายโหดหายหนีอันตรายราคีหายตรงถึงพวงหายสูนี้เคราะห์เคมีวินาศบริจาคนี้ไกพุทธคุณเปเดชะพุงมันธรรมดานปันทีโปรหายหิวเทนี้สังกติพุงหายวิญญาณชายพุงเห็นอย่าได้เป็นอันตรายอย่างจับจริงตรงยิงเทียมตุนเสียกังวลเดือดร้อนเป็นละครหายหวยบ้าไปว่าจังปะตะพุสีอาจยันโตโพธิยามเลสักยานังนันวัตโนเอวังตวังวิโจโหหิติยันตุเตจมังกะเลอปาราจิตปลังเกกีเทตถาบิปุกะเลอภิเสเกสัมปพุทธนะอากปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุพุทธังสุปโนสมุหนตุจัตุยิทางพรามจันทุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารพันตเท ปัทักขิเน โย ละวายเอ้ยแน่ตอนนุ่มอาเจียงทำไมก็จะโจกก็จะแทงเด้อนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นเงินแสนเงินล้านแต่มาก็คือในร่ำในรวยทุกทั้งหวยรวยทั้งเบอร์อายุวันนั่งสุขังพลังเด้อเกิดละร้อยล้านพันล้านเกิดวันเป็นจันเจ้าจันอายุวันนั่งสุขังพลังเด้อ เยอะละวายเอ้ยแน่ เกิดละร้อยล้านพันล้านเด้อทางกันทะเลนังตะมังกันทะเลนังสังกังกันทะเลนังกกไม้ไฟปลูกลงไม้ไฟฟังทางกุกแก่พระพรายทางปลายพระธรณีสารอมกู้กู้นะอัปมังอมทะเลเตสหายะ นะ อ่ะแต่ใต้จะตัดตีอันเน่าซะนี่ยน เนาะ ไอ้ดอกตัวนี้ตะลุ่มตะลุ่ม ไปเนี่ยในสบายตะเนี่ย ให้ผูกคอต่อแขนให้เขาให้กำไรชีวิตเขา ให้ความสุขเขา
ไป แล้วแล้วแจ็คคนไหนเลย เดี๋ยววิ่งได้ว่าอันก็แบ่งที่เท่าละเจอ
เป็นสีเท่ากันเนี่ยกันฮะ
เนี่ยคนใกล้เฮ้ยเนี่ย
<laughs>
คนกระตุ้งกล้อย
ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะช่องพลายจอกาให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ